เคยสงสัยไหมว่าทำไมเด็กต้องเล่นตลอดเวลาการเล่นมันเป็นความต้องการของเด็ก แล้วบางครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราเคยถูกดุด่าถูกห้าม ถูกตี แต่ว่ามันก็ห้ามเราไม่ให้เล่นไม่ได้ เพราะว่าเราก็ยังอยากไปเล่นอยู่นะคะ การเล่นนั้นน่ะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จากเด็กทุกคนนะคะ จากทุกเพศทุกวัย ซึ่งอาจจะมีเพศทางเลือกด้วยทุกเชื้อชาติศาสนาเนี่ยผ่านการเล่นได้หมดเลย มีผู้เชี่ยวชาญชื่อท่านสเปนเซอร์นะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าหก เลย เขาบอกการเล่นเนี่ยมันเกิดจากแรงขับภายในของเด็กทุกๆคนเลย ถ้าเด็กคนไหนไม่ได้เล่น น่าจะเติบโตมาอย่างไม่มีความสุขหรือว่ามีสภาพจิตใจหรือมีปัญหานะคะ เพราะว่าการเล่นเนี่ยช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กในการสำรวจโลกได้เรียนรู้ผู้คนสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ผ่านการเล่นนะคะ การเล่นเนี่ยยังเป็นการฝึกสัญชาตญาณนะคะของเด็กๆทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายจะระวังยังไงไม่ให้ตัวเองตกต้นไม้ แม้กระทั่งการทรงตัวที่จะเล่นกับชิงช้านะคะ มันล้วนแต่เป็นการฝึกสัญชาตญาณแล้วก็ช่วยกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กนะคะ เพราะว่าการเล่นคือการเรียนรู้ของเด็กแล้วก็การเล่นคืองานของมนุษย์เด็กทุกคนนะคะ ดอกเตอร์ปีเตอร์เกย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของสมาคมการเล่นนานาชาติ ได้พูดไว้ในวงประชุมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ท่านเป็นคนหนึ่งที่ติดตามการเล่นนะคะ แล้วก็ติดตามเด็กคนหนึ่งจนโตเลยว่าเด็กคนหนึ่งที่ได้เล่นแบบนี้ หรือเด็กบางคนที่ไม่ได้เล่นแบบนี้เนี่ย ชีวิตเขาเป็นยังไงหลังจากที่เขาอายุ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเนี่ย เขาก็พบว่าการเล่นเนี่ยมันเป็นความสุขของเด็ก แล้วก็การเล่นเนี่ยเป็นพื้นฐานชีวิตของมนุษย์วัยเด็กทุกๆคนเลย พอเราเป็นผู้ใหญ่เราหลงลืมความสุขนั้นไปนะคะ เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ แล้วก็ความต้องการของตัวเองมากเกินไปว่าอยากให้ลูกเป็นนักกีฬา อยากให้ลูกสอบได้ที่หนึ่ง อยากให้ลูกเป็นวิศวกร อยากให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็ทำให้หลงลืมไปว่า เอ๊ะ เด็กแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะมีความชอบไม่เหมือนกัน อยากเล่นไม่เหมือนกัน อยากเรียนรู้ไม่เหมือนกันนะคะท่านได้ทำการศึกษาวิจัยกลุ่มเด็กที่ไม่ได้เล่นด้วย ก็พบว่ากลุ่มเด็กที่ไม่มีโอกาสได้เล่นในวัยเด็กเนี่ย ซึ่งอาจจะเกิดจากหลายอย่างเนาะ ทั้งเด็กกำพร้าหรือว่าเด็กที่มีปัญหาครอบครัวเนี่ย พบว่าเข้าข่ายในการเข้าไปเป็นอาชญากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ กับกลุ่มเด็กที่ไม่ได้เล่น ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเก็บกดการเรียนรู้ช้าก้าวร้าว เพราะว่าไม่ได้ระบายออกถึงความต้องการแล้วก็ธรรมชาติในวัยเด็ก ดอกเตอร์โรเจอร์ฮาร์ตนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการเล่นระดับโลกเนี่ย ท่านได้สรุปไว้เลยว่าเด็กที่ได้เล่นเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยส่วนใหญ่คุณภาพชีวิตไม่ดีนะคะ ท่านได้มีการตามเก็บในเรื่องของกลุ่มของเด็กข้ามชาติหรือว่ากลุ่มนี้ซึ่งมพดเองก็ทำงานด้วย ก็พบว่ากลุ่มที่ไม่ได้เล่นเพราะต้องเข้าไปทำงานก่อนวัยอันควรเนี่ยก็จะมีลักษณะของการเรียนรู้ช้าเก็บกด แล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวในบางคนด้วยนะคะ เวลาเด็กได้เล่นเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ในโลกนี้สิ่งที่ได้เกิดจากการเล่นอันแรกๆเลยคือความสุขนะคะ ความสนุกสนานนำไปสู่การเรียนรู้ที่ดี การค้นพบตัวเองนะคะ ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านอย่างอิสระผ่านการเล่นของเด็กเอง แล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ย เด็กที่อาจจะมีปัญหาหรือว่ามีสภาพจิตใจบางอย่างที่อาจจะมีปัญหาเนี่ย เขาสามารถใช้การเล่นในการบำบัดเยียวยาตัวเองได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราค้นพบจากการทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็จากงานวิจัยของผู้เชี่ยวชาญรอบโลกนะคะ ว่าการเล่นนะคือธรรมชาติแล้วก็ความต้องการของเด็กนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเป็นคุณครูเนี่ยเราจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์หรือว่ากิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามมาด้วยนะคะ ในสองรูปแบบนี้จริงๆมันมีความต่างกันอยู่นะคะ คุณครู เพราะว่าคุณครูบอกว่าอ้าวเราให้เด็กทำกิจกรรมเกมสนุกสนานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่ได้เล่นเนี่ยไม่ได้เล่นอิสระด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีบางอย่างที่อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูบ้างนะคะว่าถ้าเกิดการให้เล่นหรือว่าเล่นอิสระเนี่ยหรือ free play นะคะ พอเด็กๆได้เล่นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ความแตกต่างระหว่าง free play นะคะ หรือว่ากิจกรรมนะคะ ถ้า free play เนี่ยจะเกิดจากความต้องการภายในของเด็กเอง เลือกเองหยิบเอง วันนี้จะปีนต้นนี้ วันนี้จะเล่นตั้งเต วันนี้จะเล่นแกว่งชิงช้าเบาหรือแรง เด็กเลือกเองกำหนดเอง แล้วก็ไปเล่นโดยไม่เห็นแต่ของรางวัลใดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกิจกรรมที่คุณครูจัดขึ้นเนี่ย ก็จะมีผู้จัดแล้วก็ความต้องการจะเป็นไปตามความต้องการของผู้จัดนะคะ ในส่วนของการเล่นอิสระเนี่ย ขอบเขตเด็กจะกำหนดเองคิดเองนะคะ ตั้งกฎตั้งกติกาเองออกแบบการเล่นเองว่าวันนี้จะทำแบบนี้ วันนี้ฉันจะเล่นแบบนี้ วันนี้ฉันจะเล่นแบบนั้น ซึ่งช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเรียนรู้ให้กับเด็กด้วย ส่วนกิจกรรมเนี่ยขอบเขตหรือว่ากติกาต่างๆ จะขึ้นอยู่กับผู้จัดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณครู คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนกำหนดกติกาหรือขอบเขตด้วยตัวเองนะคะ การเล่นอิสระเนี่ยสามารถส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านตามวัยนะคะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยการเรียนรู้และการส่งเสริมพัฒนาการตามวัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเป็นเฉพาะด้านตามวัตถุประสงค์ของผู้จัดเท่านั้นนะคะ การเล่นเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านของเด็กอย่างตามวัย ให้เรื่องทักษะชีวิตแล้วก็เพิ่ม อี เอฟ ด้วย ซึ่งเพิ่ม อี เอฟ ยังไงผ่านการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเราได้จะมาเรียนรู้กันอีกช่วงหนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยการเล่นแล้วก็กิจกรรมต้องควบคู่กันตามวัย โดยเฉพาะน้องๆกลุ่มปฐมวัยนะคะ การเล่นต้องการเล่นอิสระโดยให้เด็กได้เลือกเล่นเองโดยครู หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีบทบาทเป็นผู้อำนวยการเล่นเนี่ยจะต้องคอยสนับสนุนให้เด็กได้เล่นได้คิดค้นได้เล่นตามจินตนาการของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มปฐมวัยค่ะ